ก็ขอเรียนครับว่าในภาพรวมเนี่ยครับการใช้นโยบายการประกัน รายได้ของเกษตรกรเนี่ยก็ได้ช่วยให้การช่วยเหลือของรัฐบาลเนี่ยมีความทั่วถึงมากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่เป็นการไปบิดเบือนกลไกตลาดนะครับแล้วก็เป็นแนวทางที่เรามั่นใจนะครับว่ามาในแนวทางที่ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นใน ฤดูกาลนี้นะครับที่กำลังมีการเพาะปลูกอยู่เนี่ยก็มีการเดินหน้าในโครงการของการประกันรายได้นะครับโดยคงในเรื่องของ ราคาและก็ปริมาณที่เป็นสิทธิที่ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับพี่น้องชาวนาแต่ว่าเรื่องของจำนวนผลผลิตต่อไร่ที่ใช้คำนวณในการที่จะจ่ายเงินชดเชยนั้นก็มีการปรับขึ้นทั้งในพื้นที่ในและนอกเขตชลประทานนะครับ ส่วนปัญหาที่มีอยู่บ้างที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของโครงการประกันรายได้นะครับก็จะมีการแก้ไขไปโดยลำดับ ประการแรกคือสำหรับกรณีของข้าว นาปรังนะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ปรากฏว่าหลายพื้นที่ยังมีการร้องเรียนเข้ามาว่ายังไม่ได้รับราคาหรือการชดเชยที่เป็นธรรมนะครับทางคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วครับเห็นว่ามันมีช่วงรอยต่อระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก เมษายนครับ ซึ่งทางการเนี่ยไปเปลี่ยนสูตรในการคำนวณราคาอ้างอิงเพราะฉะนั้นทำให้พี่น้องเกษตรกรที่ได้รับเงินชดเชยก่อนวันที่ ยี่สิบหก เมษายนเนี่ยได้รับในอัตราค่อนข้างต่ำนะครับสิ่งที่เป็นมติของคณะกรรมการขณะนี้ก็คือให้มีการไปคำนวณนะครับโดยใช้สูตรคำนวณราคาอ้างอิงเนี่ยที่ใช้หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเนี่ย ย้อนกลับไปคำนวณนะครับแล้วก็มีการเพิ่มเงินชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้ใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เมษายนนะครับซึ่งกำลังจะไปคำนวณตัวเลขในรายละเอียดแล้วก็คงจะได้มีการนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็จะได้มีการชดเชยเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ผมขอเรียนนะครับว่านอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยในส่วนของ สวัสดิการของเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวนานะครับ ทางกขช.ก็ได้ให้ความเห็นชอบในหลักการเช่นเดียวกันครับที่ให้กระทรวงเกษตรนั้นไปเร่งยกร่างกฎหมายนะครับที่จะมาทำในเรื่องของกองทุนสวัสดิการชาวนานะครับหลักคิดตรงนี้ก็คงจะเหมือนกับที่รัฐบาลได้มีการผ่านกองทุนเงินออมแห่งชาตินะครับแล้วก็กำลังจะนำเสนอเข้าสู่สภาก็คือจะเปิดโอกาสให้ชาวนาครับสามารถที่จะนำเงินที่ได้จากการขายข้าวเนี่ยหักออกมานะครับสมทบเข้าเป็นกองทุนแล้วก็จะได้รับการสมทบจากรัฐบาลอีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อจะนำมาจัดตั้งเป็นกองทุนสวัสดิการชาวนานะครับอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มหลักประกันแล้วก็เป็นไปตามแนวทางที่ผมได้พูดตลอดเวลาว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่จะมีระบบสวัสดิการที่ครอบคลุมพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มรวมทั้งพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องชาวนาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ได้มีการผลักดันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสุดท้ายครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับสภาผู้แทนราษฎรได้มีการพิจารณาในเรื่องของพระราชบัญญัติงบประมาณในวาระที่สองนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากพิจารณาไปได้ประมาณสามวันนะครับปรากฏว่ายังไม่ สามารถที่จะพิจารณาได้ครบทุกมาตรานะครับตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับเพราะว่าตามกฎหมายนั้นสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีเวลาพิจารณาในเรื่องนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับและท่านประธานรัฐสภาก็จะนัดให้มีการประชุมต่อในวันอังคารและก็ถ้ามีความจำเป็นก็เป็นวันพุธอีกหนึ่งวันนะครับผมขอเรียนว่าบรรดาประเด็นที่เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้หยิบยกขึ้นมาโดยเฉพาะในกรณีที่มีความห่วงใยว่ามีโครงการใดหรือการใช้งบประมาณในส่วนไหนซึ่ง ขาดความโปร่งใสนะครับก็จะมีการดำเนินการตรวจสอบนะครับแล้วก็ข้อคิดข้อเสนอแนะหลายอย่างจากสมาชิกก็เป็นประโยชน์ในการที่จะทำให้เราสามารถปรับปรุงในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณในปีต่อๆไปได้ได้ด้วยนะครับก็ขอความร่วมมือจากเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับว่าคงจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จก่อนวันพุธนี้นะครับและรัฐบาลก็จะได้นำเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีเสนอต่อวุฒิสภาต่อไปนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวกลับมาเราจะมาพูดคุยกับทางพิธีกรรับเชิญนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบครับซึ่งก็มีความคืบหน้าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับ
ลูกแกน่ะไปติดคุกนะจ้า แกก็เลยอยู่บ้านของแกคนเดียว
ตัวกับเปียกมันก็ดมกาวกันแล้ว อย่าไปยุ่งกับมันเลย
เขาตีฉันทุกวันแหละ จะเอาเงินไปซื้อยา ทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียว
เลิกเสพมานานแล้ว แต่ก็ยังหางานไม่ได้
เปลี่ยนความเมินเฉย เป็นห่วงใย เปลี่ยนการซ้ำเติม เป็นให้โอกาส เปลี่ยนความห่างเหิน เป็นใกล้ชิด พลิกฟื้นจิตวิญญาณไทย สู้ภัยยาเสพติด
ด้วยเห็นด้วยไหมครับ และกองทุนแม่ของ
กองทุนแม่ของแผ่นดิน ทุนตั้งต้นแห่งความดีงาม
โครงการตึกสร้างออกซิเจน
โครงการห้องเรียนในป่า โครงการซันเดย์ไบค์
โครงการน้ำแร่ธรรมชาติ
โครงการพลังงานจากอึ
โครงการที่ว่างๆคือสนามกีฬา
ถึงเวลาที่ทุกคนจะช่วยกันคิดและลงมือทำร่วมส่งความคิดโครงการดีๆเพื่อเปลี่ยนแปลงพัฒนาสังคมไทยสร้างความฝันของคุณให้เป็นความจริงไอเดียประเทศไทยเมืองไทยเราสร้างได้
เพราะความเดือดร้อนของคนไทยเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องแก้ไข นายกรณ์ จาติกวณิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จึงมอบนโยบายให้กรมบัญชีกลางเร่งบริหารการใช้จ่ายงบประมาณในแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็งอย่างมีประสิทธิภาพ
เราจึงริเริ่มวางกฎระเบียบระบบบัญชี ขั้นตอนการเบิกจ่าย แต่งตั้งคณะกรรมการดูแลรับผิดชอบ ตรวจสอบเร่งรัดเบิกจ่าย และติดตามผลการใช้งบประมาณอย่างใกล้ชิด เพื่อผลักดันให้เม็ดเงินมุ่งไปสู่การพัฒนาด้านการคมนาคม อย่างทั่วถึงและคุ้มค่า ให้ถนนทุกสายนำความสุขไปสู่คนไทยทุกคน
สิ่งดีๆนี้เกิดขึ้นได้เพราะความมุ่งมั่นของเรากรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง
สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์วันนี้ผมได้เป็นพิธีกรรับเชิญที่มาพูดคุยในรายการนะครับก็คงจะมีหลายเรื่องที่จะพูดคุยรวมทั้งที่ท่านนายกทิ้งท้ายไว้ว่า จะคุยเรื่องหนี้นอกระบบด้วยรวมทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรทั้งหลายทั้งปวงที่จะต้องคุยกันสวัสดีครับท่านนายกครับ
นี่ครับ
ก็เกือบปีนะฮะไม่ได้เจอกัน
ครับ
ครั้งที่แล้วไป
โอ้สหรัฐอเมริกาก็เกือบเกือบปีพอดีครับ
สหรัฐอเมริกาท่านนายก คนก็ไม่คิดว่ารัฐบาลจะ อยู่กันได้ยาวนานขนาดหน้านะครับขนาดนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปคุยเรื่องเรื่องเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยผมคิดเมื่อกี้ท่านนายกทิ้งท้ายไว้
อยู่มาถึงนี้ <laughs> ครับ
เรื่องเกี่ยวกับงบประมาณ
ครับ
นะครับในการพูดคุยเรื่องงบประมาณเนี่ยผมก็เข้าใจว่า มีหลายๆคนพูดถึงเรื่อง หนี้เหมือนกัน
ครับอ๋อ
นะ
นี่สาธารณะ
หนี้สาธารณะนะครับผมคิดว่าถ้าถ้าอย่างนี้เราแบ่งออกเป็นสามก้อนนะฮะ
อ้าวอ้าว ครับ ได้ครับได้ครับ
ก้อนหนึ่งเรื่องหนี้สาธารณะ
ครับ
นะฮะก้อนหนึ่งก็อาจจะเป็นหนี้ของธุรกิจ
ครับ
นะครับแล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็จะเป็นหนี้ของครัวเรือนหรือประชาชน
โอเคครับ
ซึ่งจะมีส่วนหนึ่งเป็นหนี้นอกระบบ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นหนี้ในระบบเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปนะฮะเพราะส่วนของหนี้นอกระบบผมเข้าใจว่าท่านนายกเนี่ยได้มีแคมเปญใหม่
ครับครับ ครับ
เมื่อวันจันทร์
วันจันทร์ที่ผ่านมา
วันจันทร์ที่ผ่านมาเอาเรื่องหนี้นอกระบบก่อน ผมฟังแล้วได้เกิดความสับสนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งงบประมาณรายจ่ายปีห้าสี่เนี่ย
หนี้สาธารณะก่อน
<coughs> หนี้สาธารณะหนี้สาธารณะในงบประมาณรายจ่ายปีห้าสี่ที่รัฐบาลตั้ง
ครับ
เป็นงบประมาณใช้ใช้คืนเงินกู้
ครับ
แล้วก็ใช้คืนเบี้ย เงินต้นด้วยเนี่ย
ครับ
ส่วนที่เป็นเงินกู้เนี่ยใช้คืนเงินต้นแค่ประมาณสัก สามหมื่น กว่าล้านถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็ที่ใช้คืนเป็นดอกเบี้ยแต่ละปีที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณเกือบเกือบแสนแปดหมื่นล้านบาทคำถามที่คนถามก็คือว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ ครับ
ทำไมรัฐบาลจ่ายดอกเยอะจัง
ครับ
เออทำไมไม่ใช้ต้นเลย
ครับ
มันมีกฎเกณฑ์อะไรที่มันเกี่ยวข้องในงบประมาณรายจ่ายหรือเปล่า
คือเอ่อ เอาตัวดอกเบี้ยที่เยอะก่อนนะครับหลายคนทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยดอกเบี้ยของเงินกู้ก้อนใหญ่ตรงนี้มาจากวิกฤตเศรษฐกิจ
ปีสี่สิบ
รอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งระบบสถาบันการเงินทั้งหมดมีปัญหานะครับแล้วก็สุดท้ายในหนี้ตัวนี้ก็เข้ามาสู่การเป็นหนี้ของรัฐบาลนะครับ แล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทางกระทรวงคลังเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ ในการที่จะคอยดูอยู่ตลอดเวลานะครับว่าตรงไหนเนี่ยจะสามารถที่จะปรับ
ครับ อืม
โครงสร้างต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อจะนำไปสู่การบริหารหนี้ไม่ให้เป็นภาระมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นถ้ามีส่วนไหนนะครับที่สามารถที่จะชำระ ต้นเงินได้เร็วขึ้นมีประโยชน์สามารถทำได้สัญญาหรือ ตัวมูลหนี้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอนุญาตให้ทำได้เนี่ยเขาก็จะทำนะครับพร้อมๆกันไปเนี่ย
จะ คล้ายๆว่าคล้ายๆกับว่าชำระก่อนกำหนด
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นก็จะทำตลอดเวลานะครับในการที่จะลดภาระตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ที่มาถกเถียงกันเนี่ยก็คือความคิดที่ว่าเอ๊ะหนี้ตรงนี้มาจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะรับกลับคืนไปได้ไหมอย่างไรนะครับก็เป็นที่ที่ห่วงใยกันในเรื่องของ ใช้คำว่าคลังหลวงบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร
เพราะว่าเงินต้นที่เป็นยอดคงค้างอยู่เนี่ยยังไม่มีการชำระสะสางเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยมันก็จะต้องเกิดขึ้นแต่ละปีแต่ละปีไปครับ
ครับ ครับครับมันก็จะ ใช่ครับ ใช่ครับ ทีนี้ก็เมื่อพูดถึงตรงนี้ก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าคำว่าหนี้สาธารณะเนี่ย หลายคนก็มีความวิตกกังวลกันมากนะครับว่าเอ๊ะเกิดมาแล้วมีหนี้เท่าไหร่อะไรเนี่ยแค่เกิดขึ้นมาปั๊บรับหนี้ไปแล้วจะต้องใช้เงินกันเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ย
เอาหนี้สาธารณะเป็นตัวตั้งปั๊บเอาจำนวนประชากรหารว่ามีคนละหัวละแปดหมื่นแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ นี่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของการบริหารงบประมาณนะครับผมว่าไม่มีประเทศไหนในโลกที่ไม่มี
ที่รัฐบาลไม่มีหนี้สาธารณะ
ที่ไม่มีหนี้สาธารณะนะครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีบทบาทอยู่เรื่อยๆนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจบ้างนะฮะเวลาเศรษฐกิจตกต่ำ รวมไปถึงการลงทุนของรัฐบาลเองนะฮะในโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางรถไฟนะฮะ ซึ่งอาจจะมีเอกชนเข้ามาร่วมบ้างแต่ว่ายังมีอีกหลายส่วนนะครับอย่างน้อยโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยรัฐบาลจะเป็นผู้ลงทุนไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นหนี้ตรงนี้จะเกิดขึ้น
ครับ
นะรัฐบาลทุกรัฐบาลจะมีหนี้ถามว่ารัฐบาลเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ก็ผมก็พูดมาตลอดแล้วรัฐบาลเนี่ยไม่มีเงินของตัวเองหรอกรัฐบาลก็เก็บจากประชาชนเก็บจากอะไร
ก็เป็นภาษี
จากภาษีอากร
ครับ
นะครับทีนี้ถามว่าหนี้สาธารณะเนี่ยถ้ามันมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันไปอันตรายตอนไหนนะครับหนึ่งก็คือบอกว่าถ้าหนี้มันเริ่มเพิ่มเร็วกว่ารายได้ของของรัฐเนี่ยนะก็เหมือนกับตัวคนหรือเหมือนกับองค์กรนะในที่สุดก็เหมือนกับล้มละลายนะครับหรือสองเนี่ย
คือหามาเท่าไหร่ก็ใช้แต่นี่ก็หมดละไม่มีไม่มีอย่างอื่นละ
หาหามาเท่าไหร่ ไม่ต้องเอาเงินมาใช้อย่างอื่นแล้วนะครับแล้วก็ไม่พอด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ซึ่งซึ่งพอเกิดอย่างนั้นปั๊บเนี่ยหมายความว่าเจ้าหนี้เขาก็จะเริ่มมีปัญหากับเราเขาก็จะไม่ให้เรากู้เพิ่มไม่ให้อะไรต่างๆนะครับสองเนี่ยถ้าหากว่า หนี้สาธารณะเนี่ยมันเพิ่มขึ้น รวดเร็วนะครับจนกระทบกับความเชื่อมั่น นะฮะความเชื่อมั่นนี่ก็หมายความว่าอาจจะทำให้เจ้าหนี้นี่บอกเอออย่างนี้ประเทศนี้มันไม่น่าให้กู้แล้ว
หนี้ใหม่ไม่ให้กู้หนี้เก่าก็จะเรียบหนี้คืน
นะครับ หรือว่าหรือว่าคิดดอกดอกขึ้นหรือเรียกเงินกลับคืนเร็วขึ้นหรืออะไรต่างๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นปัญหานะทีนี้ผมก็ขอยืนยันนะครับหลายคนบอกโอ้รัฐบาลชุดนี้เข้ามากู้มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ที่จริงไม่ใช่หรอกครับ ไม่ใช่หรอกครับ ผมยกตัวอย่างว่าเดิมเนี่ยเราเจอวิกฤตที่ต้องถือว่าแรงที่สุดเราก็คิดว่าต้องกู้เยอะนะฮะเราก็บอกว่าประกาศว่าเราพร้อมจะกู้
ครับ
แปดแสน ความจริงถึงกู้ครบ แปดแสน นะครับแล้วก็หนี้สาธารณะอาจจะขึ้นไปแตะเกือบจะหกสิบเปอร์เซ็นต์ของของจี
หกสิบ ของจี ดี พี
ดี พี ผลิตภัณฑ์มวลรวมเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในระดับซึ่งสากลยอมรับได้นะครับแล้วก็เวลานี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยในที่สุดเนี่ยพอเศรษฐกิจฟื้นเร็วกว่าที่คิดเราก็บอก สี่แสน หลังไม่กู้
อ่าฮะ
ลดมาครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็แถมที่เราบอกว่าต้องกู้มาชดเชยงบประมาณขาดดุล เดิมเนี่ยงบ ไม่ใช่ที่พูดกันในสภานะงบที่ใช้อยู่ขณะนี้
ปีห้าสามเนี่ย
จะขาดดุล สามแสนห้าหมื่น ล้าน นะครับแต่พอผ่านมาจะครบ สิบสอง เดือนเนี่ยปรากฏว่าจัดเก็บรายได้เกินเป้าอาจจะขาดดุลไม่กี่หมื่นล้านหรือถ้าโชคดีจริงๆนะฮะอาจจะกลายเป็นงบประมาณสมดุลก็ได้
อันนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง ส้มหล่นได้เงินไปอีกสี่หมื่นกว่าล้าน
เออนั่นก็เป็นอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องเรื่องใหญ่ก็คือว่าเรื่องใหญ่ก็คือว่าฐานะในเรื่องของหนี้เนี่ย
ครับ
มันดีกว่าที่หลายคนคาดการเอาไว้นะครับในช่วงที่เกิดวิกฤตนะครับแล้วก็เสร็จสรรพขณะนี้เนี่ยก็บอกว่าหนี้สาธารณะเพิ่มจากประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเป็น
สี่สิบสองสี่สิบสองสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
สี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่ ไม่น่าจะเกินตรงนี้มากนัก
ครับ
นะครับซึ่งใครที่อ่านข่าวเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยจะทราบ ประเทศในภูมิภาคอย่างขณะนี้ปวดหัวกันหมดของเขาขึ้นไปเกินร้อยก็มี แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ นะครับและไม่มีประเทศไหนปีที่ผ่านมาไม่เพิ่มขึ้นสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ละครับ
ครับ
เพราะว่าทุกคนจำเป็นในการที่จะเข้าไป
ก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลใช้จ่ายเงิน
ครับ นั้นสิ่งที่ผมอยากจะย้ำก็คือว่ารัฐบาลได้ดูอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่านี่ตรงนี้กำลังจะทำให้ประเทศล้มละลายหรือลูกหลานเราเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีโอ้โหต้องมาปวดหัวไม่มีปัญญาในการที่จะใช้นี่ไม่มีกรณีอย่างนั้นนะเป็นเรื่องการบริหารปกติของของรัฐบาลครับ
ถ้า ครับ